สวัสดีค่ะ กุ๊กไก่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Masterpiece Clinic วันนี้นะคะจะมาทำ Fat Transfer ค่ะ เป็นการเติมไขมันที่หน้าผากนะคะ ก็จะเป็นยังไงนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะเข้าไปทำ Fat Transfer ที่หน้าผากแล้วนะคะ จะเป๊ะปังอลังการเวอร์ขนาดไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูแล้วกันนะ วันนี้เรามา follow up การทำ Fat Transfer ที่หน้าผากของกุ๊กไก่ไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูป before after ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูกันค่ะ